ไม่เข้าท่า รับไม่ได้ วัตถุอันไม่ควรรับเดี๋ยวไว้ว่ากันให้ฟังว่ามันมีปัญหาอย่างนี้เกิดขึ้นวันนี้เราประพฤติผิดกันมากๆมีโยมถามอาตมาว่า ออกมาจากเป็นประธานสวดมนต์วัดพระแก้วว่าเป็นพระยาที่ผู้ว่าว่า แล้วถ้าพระพระพระไม่รับปัจจัยแล้วเจ้าที่ไหนไปสร้างวัด อาตมาไม่รู้จะพูดอย่างไรกับโยมดี จึงพูดสั้นๆให้ฟังว่า บวชในพระศาสนาไม่ได้มาสร้างวัด โยมสร้างวัด อนาถบิณฑิกเศรษฐีสร้างวัด เจ้าเชษสร้างวัดนางวิสาขาสร้างวัด โยมทั้งหลายสร้างวัดแล้วหวังว่าพระสงฆ์ที่มาทิศใดทิศหนึ่งเนี่ยจากสร้างสี่ทิศมาปฏิบัติกันเถิด ขอเพื่อเป็นอานิสงส์กุศลของโยมทั้งหลายในหมู่บ้านนี้ พระสงฆ์ไม่ได้มาสร้างวัด ถ้าพระสงฆ์บอกให้โยมก่อสร้างกุฏิเมื่อไหร่นี้ต้องอยู่ในกรอบทันทีถ้าโยมเป็นอุปถากเท่านั้นปอนาเท่านั้นอาตมาไม่มีสิทธิ์เรียก ปัจจัยจากญาติโยมเลย ถ้าโยมไม่ปวารณาไว้ ใครมาบอกพระสงฆ์มายืนบิณฑบาตขอเงินขอทองไม่ได้ขอวัตถุไม่ได้ ได้แต่โยมพึงพิจารณาตามธรรมโดยธรรม อาตมาจะเรียกได้จากผู้ปวารณาไว้ ตามวัตถุสิ่งของตามเจตนานั้น หรือพ่อแม่ญาติสายโลหิตที่พึงเท่านั้นเอง พระเจ้านี่มีข้อจำกัดมากกับการประพฤติพรหมจรรย์เพื่อให้รู้จักมักน้อยสันโดษประพฤติปฏิบัติอันควรยิ่งในการประพฤติธรรม ท่านจะเห็นว่าในครั้งที่สามเนี่ยที่จริงเรามักจะได้ยินชื่อกันมากพระอโศก ครั้งที่สามนี่คุณค่าความหมายที่สำคัญคือ พระสมณทูตเก้าสาย ตรงนี้จุดสำคัญที่พุทธศาสนานี่ยังไม่สูญสิ้นไปจากโลกนี้ ตรงนี้คือหัวใจสำคัญที่พุทธศาสนายังอยู่ในสวนภูมิแห่งนี้และเมืองไทยนี้ ด้วยการเล็งเห็นด้วยสายตาที่มีญาณรู้แจ้งของพระโมคคัลปุตตะเถระเจ้า ว่าพุทธศาสนาในศูนย์แน่นอน ในชมพูทวีป จึงประดิษฐานพุทธศาสนาไว้ข้างนอกก่อนเอาหน่อไปพระศรีมหาโพธิ์ไปปลูกไว้ข้างนอกก่อน ไปปลูกไว้ทั้งเก้าสาย พุทธฝ่ายใต้ พุทธภาคกลางพุทธฝ่ายใต้ และเป็นเถรวาทวงศ์ทั้งหมดเลย ขึ้นไปพุทธฝ่ายเหนือนี่เป็นมหายานเข้าจีนเข้าทิเบตเข้าญี่ปุ่นเข้าเกาหลีเป็นมหายาน ลงมาทางใต้ในลังกามาพม่าไทยเป็นพุทธฝ่ายใต้เป็นเถรวาทแต่ในเถรวาทด้วยกันในวันนี้ก็มีความแตกต่างกันตามที่กล่าว อาตมาได้รับการสนับสนุนจากมหาโพธิสมาคมพระศรีลังกาเนี่ย จะคุ้นเคยกันดี พระไปไหนนิยมต้องมีผ้าสามผืน ก่อนรุ่งอรุณนี่ผ้าต้องอยู่ใกล้ตัว ขาดไม่ได้ ออกมาจากวัดนี่ต้องคลุมห่มคลุมอยู่ในเขตพักห่มเฉวียงได้ แต่พระศรีลังกามีสองผืน ไปไหนก็ไม่ต้องห่มคลุมห่มเฉวียง ห่มเฉวียงคือรถไหล รถไหลอยู่ที่วัด ซึ่งพระวินัยบอกว่าห้ามทำอย่างนั้นออกจากวัดมาโยมต้องติดกระดุม ติดกระดุมเนี่ย ต้องมีกระดุมติดเพื่อกันชวกชวาก มันโป๊ ลมมันพัดขึ้นมาพระนนท์ลมพัดลมหมุนพัดขึ้นมาจีวรเปิดขึ้นมาจึงต้องบัญญัติไป ผ้าจีวรต้องเป็นขันเป็นคันนา โยมไปซื้อผ้าถวายอาตมาบอกว่า ไม่อยากจะขัดแต่ขอบอกว่าไม่ได้ใช้ของโยม เพราะโยมไปซื้อมานั้นไม่ถูกตามพระธรรมวินัย ถ้าโยมจะถวายที่ไหนพึงถามพระสงฆ์ท่านว่าท่านใช้อย่างไรเถอะ เราเราจะได้ถวายได้ถูกต้องกับที่ท่านใช้ อาตมาเป็นธรรมยุทธ์ โดยพระวินัยนี่จะต้องเป็นขันอย่างนี้ไม่ว่าธรรมยุทธ์หรือมหานิกายต้องใช้พระวินัยอันเดียวกันโยมอย่าถามนะว่าถ้ามหานิกายทำได้ธรรมยุทธ์ทำไม่ได้อันเดียวกัน ศีลปฏิโมกข์เหมือนกันสองร้อยยี่สิบเจ็ดต้องทำเหมือนกันโยม ไม่มีหรอก เหมือนกัน วัดบวรกับวัดสะเกศกับวัดในพระศาสนาเหมือนกัน ต้องเป็นอันเดียวกันแต่ทำไมมันมีความหลากหลายน่าคิดนะ ตรงเนี้ย ญาติโยมปวดหัว แล้วจะทำแบบไหนดีวันนี้ก็ทำอย่างวันนี้ก็ทำอย่าง จากเถรวาทกลายเป็นอาจริยวาทกันหมดอาจารย์เป็นใหญ่ แล้วมันได้บุญไหม ไม่รู้เหมือนกัน ไม่รู้เหมือนกันว่าโยมจะได้บุญหรือได้บาป บุคคลบริสุทธิ์ วัตถุบริสุทธิ์ เจตนาต้องบริสุทธิ์ถ้าบริสุทธิ์ด้วยสามประการโยมได้อานิสงส์แน่นอน วัตถุเนี่ยสำคัญนะ โยมหิ้วกระป๋องใส่เครื่องสังฆทานทั้งหลาย วิ่งตื้อเข้าวัดหลังเที่ยง มีมาม่ามีปลากระป๋องเต็มหลวงตารับหน่อยสังฆทาน สัพพิติโยกรวดน้ำนาทีอิมานิปตานิข้างทาง โยมก็บาปพระก็อาบัติ เพราะวัตถุในนั้นรับไม่ได้แล้ว เป็นวิกาละโภชนา เป็นอาหาร หลังวิกาละหลังเที่ยงไปห้ามรับ เงินทองนิสกีปจิตตี พระพุทธเจ้ามีอนุโลมไว้ ไม่ไม่ใช่อนุโลมเป็นข้อให้ทำได้ตรงส่วนที่ว่าเช่นเงินทองเนี่ยโยมถวายเป็นใบปวารณาท่าน ท่านเรียกใช้ ในกัปปิยภัณฑ์อันแทนปัจจัยสี่จากลูกศิษย์ ผู้อุปถาก เรียกใช้ก็ไม่ใช่เรียกสตังค์มาใช้บอกว่าต้องการสิ่งใดในปัจจัยสี่ตามมนะสมณะสารูป ตามพระสงฆ์อันพึงควรใช้ ไม่ใช่ซื้อโทรศัพท์มือถือ ไม่ใช่ซื้อคอมพิวเตอร์ ไม่ใช่ซื้อกล้องถ่ายรูป โยมถวายก็ไม่เป็นไร แต่พระเพื่อท่านจะใช้ถ้าท่านจะใช้ในงานพระศาสนาก็ท่านใช้ได้ แต่ว่าไม่ใช่วัตถุอันควรใช้ในพระศาสนา อัฐบริขารแปดประการเท่านั้นโยม เพื่อป้องกันพระไปพัวพันเกี่ยวข้องกับโลก นี่อย่างใช้ในสื่อในพระศาสนาก็ว่าไป ขึ้นอยู่เจตนาตรงนั้นแต่พระไม่ควรเข้าไปยุ่งเกี่ยว ถ้าไม่เกี่ยวข้องกับธรรมะ อันตรายทันทีเลย เป็นเรื่องของธรรมะที่ต้องพิจารณากันมากๆว่าวัตถุใดพึงควรและไม่พึงควร โยมต้องใช้หลักอันหนึ่งนะเมื่อเข้าใจธรรมะเนี่ย หลักการสงเคราะห์สี่ สงเคราะห์ในสิ่งที่ควรสงเคราะห์ ไม่สงเคราะห์ในสิ่งที่ไม่ควรสงเคราะห์ ถูกต้อง ถ้าสงเคราะห์ในสิ่งที่ไม่ควรสงเคราะห์และไม่สงเคราะห์ในสิ่งสิ่งที่ควรสงเคราะห์โยมตกทันที อยากรู้สมควรสงเคราะห์หรือไม่ ก็ต้องพิจารณาเอา อาตมาเคยปฏิเสธแม้กระทั่ง บุคคลระดับสูงที่ถวาย ในเขตอันสำคัญ ว่ารับไม่ได้ เพราะในกระถางนั้นมีอาหาร ขบฉันน้ำปรุงน้ำปลาข้าวสารเต็มไปหมดแต่เอาไม้กวาดยัดไม้ด้วย จริงๆอ่ะ บางท่านเอารองเท้ามาให้ฉันด้วย มันไม่ใช่บ่งบอกถึงความปราณีตของการถวายวัตถุอันควรเลยโยมเห็นไหม ไม่ใช่นะ ไปคิดกันใหม่ มันพระศาสนาพังนะ บอกว่าไม่เนี่ยคือสิ่งหนึ่งที่มันเป็นไปให้เห็น และสิ่งที่มันแปลกปลอมอยู่ในวงจรของพระพุทธศาสนา มันเป็นบริษัทจำกัดแล้ว ของบุคคล และ คบค้ากัน ค้าบุญขายบุญ มากมายเลย พังแน่นอนไม่ต้องกลัว อาตมาไม่อยากให้พังเลยจึงเอาเรื่องนี้มาพูด เบาๆ จริงมากกว่านี้เยอะ เอาเบาๆพอเหมาะกับท่านทั้งหลาย สังคายนาครั้งที่สามนี้น่าจะเป็นเรื่องให้สืบพระศาสนาถึงวันนี้ สองพันห้าร้อย กว่าปี แล้วพระศาสนายังคืนกลับไปได้อยู่ แต่วันนี้สิ่งที่เกิดขึ้นในชมพูทวีป แม้พุทธศาสนากลับเข้าไปได้ก็ไม่ได้ยังลงชาวบ้าน ชาวพุทธสิบกว่าล้านคน ไปดูภาพที่ภาพแรก ชาวพุทธสิบกว่าล้านคนภาพแรก ภาพต้นทางเลย ภาพ โยมที่เห็นภาพนี้ไหม ภาพนี้คือการประชุมประจำปี ของชาวพุทธในชมพูทวีป ที่รัฐมหาราชตระ อันเป็น ชาวพุทธปัจจุบันมีประมาณสิบกว่าล้านคนจากพลเมืองของชาวอินเดียเป็นพันล้านไม่ถึง หนึ่งเปอร์เซ็นต์ ประมาณวันนี้นี่ตามสถิติก็ประมาณสองล้าน ทุกปี เขาจะจัดงาน วัน ระลึกถึงวันปฏิญาณตนเป็นชาวพุทธที่เรียก conversion เปลี่ยนศาสนา บางปีก็ได้ลามะมาบางปีก็ติชนะท่านมา ปีนี้ก็ไม่รู้นึกอะไรเอาอาตมาไป อาตมาจำวัดอยู่บนภูเขาที่รัฐที่รัตนคีรีที่คิชกูฏ เขาศรัทธาก็มีพระเป็น guest honor ของเขาละสามสี่รูป เป็น professor บางเป็นอะไรมั่งมากัน อาตมาก็บรรยายให้พวกเขาฟัง คนเหล่านี้จำนวนมากเนี่ย โยมอย่าคิดว่าเขาเข้าใจพระศาสนานะ เขาเป็นชาวพุทธที่เป็นพราหมณิกาย ในพุทธน่ากลัวมาก คล้ายๆกับครั้งที่สามก่อนการสังคายนาของพระที่พระโมคคัลลบุตรติสสะเถระเจ้าสังคายนาเลย ที่สังคายนาเพราะมีการเอาเรื่องของพวกพราหมณ์แปลกปลอมเข้ามา โดยเจตนาหวังว่าได้ลาภสักการะของญาติโยมทั้งหลายนั่นแหละ พระพุทธศาสนารุ่งเรืองมากเพราะกษัตริย์อุปถัมภ์ ยุคนั้น วันนี้ย้อนกลับมาความหมายว่า คนเหล่านี้เปลี่ยนศาสนามาจากอธิสูตรจันทาน หรืออวรรณะ คือนอกวรรณะ